สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องแอแอนะคะ วันนี้เรามาที่ไดโนเสาร์นั่นเอง
รีวิวอีกแล้ว
นี่
ที่ไหนที่ภูเอ้ยที่เขาค้อ
เขาคอแล้วตอนนั้นเราอยู่ที่ภูทับเบิกแล้วเราลงมาจาก
นี่เรากำลังเดิน
ยังกำลังเดินไป
มันมีไดโนเสาร์กี่ตัวไม่รู้นะ
ใช่
สถานที่เที่ยวใหม่
มีเสียงด้วย
เฮ้ยน่ากลัวมีเสียงด้วย
มีเสียงด้วยทุกคน
เดินไป
มันจะเป็นแถวแบบ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเป็นเขาวงกตอ่ะ
มันเป็นของ แล้วเราจะ
อุ้ย เราจะถึงเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ นี่ ไดโนเสาร์ เต็มเลย มีท่าทางไดโนเสาร์
อันนี้คือมีค้างคาวด้วย
ใช่บินได้เลย
อันนี้คืออะไรอ่ะอีลัสมอซัส
ไม่ต้องไปจับมันมากเลยลูกไอ้กงกงมันอะ
อีลัสมอรัส
เอาแล้วไปไหนต่อ อ๋อมีทางไปต่อลูก
ไทโลซอรัส
เนี่ยมันก็เดินไปเรื่อย
ไปทางไปต่อ
ไทโลซอรัสก็ยังมีนะครับ
นะ ไดโนเสาร์เหรอ
ก็มีไทโลซอรัส
ๆอุ่นอุ่นทำไมไม่ปิดปากลูก
ถ่ายรูปค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้เปิด
ถ่ายรูปค่อยถอดออก ปิดนะปิดนะ
นี่
เดี๋ยวพอหนูถ่ายค่อยถอดออก
สวยมากเล ย
เจ๋งตัวเบลอเลย นี่ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้เป็น แอมโมไน
ตัวอะไร
นี่มีซูโนซอรัสด้วย
แล้วมันเหมือนตุ๊กแก
สัตว์สมัยโบราณ
ยูไทแลนนัส มีเดโกเล็กซ์ มีแพทีเซฟาโอ้ยเยอะ
เยอะๆไป
ไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมจะมีตุนจุด
เดี๋ยว อุ้ย โอ้ ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อเลยนะ
น่ากลัว
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
น่ากลัวจริงนะเนี่ยไอตัวเนี้ย
เยอะแยะดูดูดู
ไอตัวนี้น่ากลัว
ดูนี่ โอ้ย เห็นป่ะ
เฮ้ยน่ากลัวไอตัวเนี้ยชื่ออะไรอ่ะ
ดูเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เอออันเนี้ยน่าถ่ายเนี่ยอุ่น
ตัวนี้ชื่อเว โล ชิ เลปเตอร์นะคะ
มีค้างคาวด้วยนะ
ไปกันต่อดีกว่า
นู่นตัวนู้นเป็นด้วยนู่น
เดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูปให้ เฮ้ยมันขยับได้
เดี๋ยวค่อยดูใครตัวขยับนะคะมาดู
โอ้ยมันเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ มีเขาวงกตด้วย
เดี๋ยวค่อยมาดูไอตัวขยับมาดูดูอันนี้ก่อน ตัวนี้ชื่อ อะไรอ่ะ
ใหญ่ป่ะ
อันนี้ชื่อ แบคทีโอซอรัส เออมีอันนี้ด้วย มันนั่งไม่ได้ใช่ไหมเถอะไป
เขาลืมมาหมดมา
ทางเข้าเขาวงกต ไปกันต่อดีกว่า
โอน ทำไม
อะไร
พ่อลืมล็อกรถเปล่าวะ
ลงมาแล้วมั้ง
ฮะ ล็อกรถยัง
ตกแล้วอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะไปต่อกันดีกว่า อันนี้ไข่ ค้างคาว
โอน นี่ก่อนเดี๋ยวพ่อไปดูก่อนว่าล็อกรถยัง
โอเค
หนูถือไว้แล้วทำไปด้วยนะ
อ่าฮะ ทุกคนเนี่ย
พ่อมานี่ก่อนแม่ยังไม่ได้เลย
น่ากลัว ทำไมมี โหเข้าได้ ป้าออกไม่ได้ดิ หนูออกได้อะ นี่ไงเนี่ยไปทุกคนไปดูตัวขยับกัน โอเค นี่ไง
ตรงนั้นมันคือออกแล้วกันนะ
ใช่ มีของกดเอ้ยสวัสดี
เออถ่ายตรงนี้หน่อยดิ
ทุกคน
แม่ยืนดูด้วย
ถ่ายให้
เอาไปไม่ได้
ไม่ยังเก็บไปแล้ว ที่คงกดล็อกแล้วล่ะรถอ่ะ
อ่ะถือ
ไม่รู้ลืมล็อกหรือเปล่าเนาะ
อ่ะ
ขี้เกียจออกอ่ะ
เอาน่ากลัวมากเลยอะทุกคน
เดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโอไว้
โอ้ยยุดนี้เดี๋ยวถ่ายรูปมันอ่ะ
ใช้เพื่อน
ฮะของจริง
อันนี้ ตอนนี้
ไม่ใช่ว่ะ
ชื่อมาปูซอรัสนะคะ
เหรอโอ้โห ตัวใหญ่อะ
อุ้ยขยับอันนี้ด้วยเขาใส่ฐานทำไมไดโน
เนี่ย อันนี้คือทางออก
นิ้วกระดิกกระดิกได้ด้วย
ใช่นี่ก็เดี๋ยวเนี่ยโอ้ โอ้ เฮ้ยกระพริบตาได้ด้วยอ่ะ ไป ตรงนู้น ไม่ถ่ายลูก
อยากถ่ายไหมคะ
อ๋อ ถ่ายไว้หน่อยแล้วกัน
ไปยืนตรงนั้น
เนี่ยยืนงี้ถ่ายรูปให้โอ้ถ่ายรูปให้หน่อย
ให้แบบนี้ถ่ายนะ
ทางเข้าเนี่ย
เดี๋ยวมันต้องถึง เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวตรงกลางนี่โหถ่ายรูป
เฮ้ยมันงับหัว
อ่า สวย ผมปิดข้างใน มาเดินต่อ
ที่มีตัวนี้ด้วยทุกคน
ใช่ไหน
อันนี้ชื่อตัวอะไร
ชื่ออะไร
นี่ค่ะ
มันเดินไม่ถูกแล้วงงหมดแล้วเนี่ย
ทุกคน
มันมีเขาวงกตตรงนู้นเนี่ย
ข้างหลังมันเบลอ
ก็กดหน้ากระหลังเบอร์ไงไม่เป็นไรสวยดี
นี่
อุ้ย
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์น่ารักจังเลย ดูเนี่ย
เจ๊จมูก
Aiaun ยืนกับยืนเอามือล้วงมา ไม่ได้เอามือเอานิ้วล้วงเข้าไปในปากมันอะ
โดนงับอ่ะ
เอาหัวเข้าไป
โอ้โหค่อยโดนงับ
ไม่หนูกลัว
เอามือล้วง
ของปลอมไหมเนี่ย
ของปลอม
มือล้วงเข้าไปในปากมันอะ
เออ หันหน้ามา อ่ะเฮ้ย
เอาหัวเข้าไปในนี้
นี่อันนี้ขยับได้นี่นี่นี่
ทุกคนมีอันไหนขยับได้อุ้ย
อุ้ย ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
เฮ้ย
อันนี้ตัวไดโนเสาร์ นะคะ
โอ้โหลิน เขาเข้าใจทำนะ
ได้มีเสียง
มีเสียงด้วย เออใช่นะ เนี่ย มันเป็นยาง
ยางหมดเลยอ่ะ
ใช่เป็นยาง ลืมตาแล้ว อ๋อ
อุ้ย
อุ้ยหนูตัวเล็ก ทำไมตัวเล็กขยับได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยตัวเล็กก็ขยับได้
ตัวนี้ก็ไดโนเสาร์ กระดิก
ตัวนี้ขยับได้
งับมือได้ไหม
นะ
ไม่งับมือ
คุณ ขยับได้ป่ะตัวเนี้ย
ขยับได้ตัวนี้ก็ขยับได้ ปากแล้ว
โอ้
ลูก
เฮ้ยเดี๋ยวมันงับมือเอาตายเลย
ไปมาต่อกัน
ครับ
เจนนี่หันหน้าหาแม่หันหน้าหาแม่เท้าเอวด้วยเท้าเอวแล้วจิกปลายเท้าก่อนทางนี้ทางนี้ ทางนี้ต้องตรงนี้ค่ะลูก
นะเดินไปไหน ไปต่อไปต่อ
ไปทุกคนไปต่อ
เนี่ยแหละค่ะเอียงตัวนิดนึงค่ะเอียงคอด้วย
เรามี เขาวงกตด้วยนะ
มีไข่อันนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรไข่
ไข่ อันชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไรตัวเนี้ย
ไม่รู้มันชื่ออะไร
ถ้าใครรู้ตัวนี้ชื่ออะไรอ่านหันให้
อืม
ถ้าตัวนี้ถ้ารู้ทุกคนรู้ว่าตัวนี้ชื่ออะไรบอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะ
อืม เฮ้ย
อันนี้ชื่อ
มีปีกด้วย
โดโรเฟสโซรัส
อ่า
โซรัส ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวนี้ ตัวนี้น่ารักอ่ะแต่นั่นแหละมันคือตัวเดียวกันอันนี้คือแม่มันอันนี้คือลูกมัน
ใช่ งานไง
ไปทุกคนมันน่ารักอ่ะ
ไดโนเสาร์เต็มเลยนะ
ใช่ มันจะมีอีกอันหนึ่งที่มันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยกังหัน เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารัก
ไอ้ตัวนี้อุ้ยมีกังหันด้วยทุกคน
โอ้โหเต็มเลย
นี่อันนี้
มาได้ไร
ตัวนี้ก็เหมือนกับไอตัวอันนั้นนะเอางับมือเร็ว ทุกคนมันไม่งับมือเลย งับเจ้
อืม
ไม่งับ อันนี้ค้างคาว ใช่ปะ ใช่ไหม ค้างคาวปะใช่ไหม
เฮ้ย
อันนี้ตัวนี้ชื่อ ซ
อะไร
ู อุ้ยตัวนี้ก็ด้วยอ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ตัวนี้นะคะชื่อ
ลูกเพิง โกซอรัส
ลู ฮะ
อะไรไม่รู้อ่ะ
ลูเฟิงโกลัส
เพิงโกซอรัส
โกสลัส
อะไรอะไรเอง แองคีโลซอรัส น่าเกลียดนะตัวมันน่าเกลียดมากเลย
<laughs> ทุกคนนี้อยู่ที่เขาค้อนะคะ
ที่ไหนนะ
เขาค้อค่ะ
เขาค้อเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
ตอนนี้นะคะชื่อ
ดีมากเลยสำหรับเด็ก
ตัวนี้เนาะเป็นชื่อสเตโกซอรัส
นึกว่าสเต็ก
สเต
นะสเตย์
โกซอรัสนะคะ ตัวนี้ก็จะมี
ได้
ของดีเจก็หมดแล้วคุณโทรบอกว่า
โอนเอาใส่หัวหน่อยนะพ่อร้อนว่ะ
น่ากลัว อันนี้เหมือนจริง
หนูปิดจมูกเลยลูก เออ
ตัวนี้นะคะชื่อ
อะไร
ตัวนี้ชื่อ E S ลีเต้ ลีเต้ลีเต้เตอร์นะคะใช่ปะ ไอ้มังกรหน่อยเอ
มองกล้องแล้
มังกร
ว action
นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะมันเป็นลูกมัน เกลียดจมูก <laughs> อันนี้ก็
ตอนนี้มันไม่ขยับอ่ะเฮ้ยขยับเว้ย โอ้ขยับแทบทุกตัวเลยอ่ะ
ถ้ามันมีเชือกอยู่แสดงว่าขยับ
โอ้ โอ้มีกังหันกังหัน
นี่ ทุกคนตัวนี้ชื่อ
ชื่ออะไร
เบลิโอนิสนะคะ
โอ้ดิ
ไป
อ่ะ
ตัวนี้ ร้อน
เวลามันยังเดินอยู่วะเนี่ยลูกดูดิ
ฮะ
มันเดินอยู่ป่ะ
เดินอยู่ อันนี้ตัวเล็กอ่ะตัวนี้ชื่อ เพ ตัวนี้ชื่อเพคีเซฟาโลโซลัสนะคะ ตัวนี้น่ากลัว
ชื่ออะไร
เสียงมัน ตัวนี้ชื่อเดสโกเร็กซ์
เล็กโอเร็ก โอ้
อุ้ยแสบหู
แสบหูเลย
เนี่ย ทุกคน
อ่ะมันไม่ขยับอ่ะ
อันนี้ขยับ
ขยับป่ะ
มันอยู่ในกรงนี้มันต้องขยับดิ
มันไม่ขยับอ่ะ โอ้ตัวมันตัวเบ้อเร่อเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาเร็วเร็วลูกเอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย โอ้ยตัวนี้น่ากลัว ดูดิอุ่นไปยืนตรงนั้นเลย
ขยับด้วย
ขยับด้วยเหรอ โอ้ ตัวใหญ่มาก อุ้ยอุ้ย อุ้ย
น่ากลัว
ต้องยืนตรงนี้เหรอมันถึงจะทำงานลูก
ใช่เหรอ
ใช่ โอ้
จริงด้วย
ใช่ป่ะ
ถ้ายืนอยู่ตรงนี้ไม่ทำ
โอ้ยตัวใหญ่มาก
ไง ไปด้วย มันพ่นออกมาถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้มันจะพ่น พ่นไฟได้ด้วย โอ๊ย
อุ้ยน้ำ
เนี่ยพ่นไฟแล้ว พ่นไฟได้ด้วย ยืนอยู่นั้นมันพ่นเลยอะ
ไปต่อ โอ้ยายกับตายังไม่มาเลยอ่ะเราไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ใช่ เดินมัวอะไรกันไม่รู้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าขยับหรือเปล่านะ
เฮ้ย
ตอนนี้ไม่ขยับนะ
ไม่ขยับ โอ้เยอะแยะเลยอ่ะ
ตัวนี้นะ มาดูตัวนี้
อะไรเนี่ยขยับป่ะ
มันมีเสียงอ่ะ
มีลำโพง
ถ้ามีลำโพงแสดงมันต้องขยับ
ไม่ขยับตัวนี้ไม่ขยับลูก นู่นนู่นนู่น โอ้ นี่ทางออกป่ะเนี่ยยังไม่ถึงเนี่ย มันจะมีเขาวงกตอุ้ย
ไง
ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยไข่ อุ้ย
ทุกคน
อุ้ย
มันมีอยู่ในกรง
อยู่ในกรง อุ้ย
ตัวนี้นะคะ นี่ไม่มาดูตัวนี้ก่อน
ไหน
ตอนนี้นะคะชื่อ
ชื่ออะไร
ออนิกโดเล็กเตอร์นะคะ
โอเปเตอร์เลเตอร์
ตัวนี้ ชื่อ ชิสตาโกซอรัสนะคะ นี่มาดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้น่ากลัวอยู่
ใช่
ตัวนี้ไม่ขยับ มันไม่มีลำโพง ตัวนี้นะคะชื่อ ไทเซรา ท็อป
โอเค
ไทเซรา
มีไดโนเสาร์น่ารักน่ารักด้วยเนี่ย
มีหน้านังด้วยตามันโตเย่ดูดิ
ไดโนเสาร์น่ารัก
มือไอ้ ตามันใหญ่กว่ามืออีก
อ่าฮะ ใช่
ไปดูต่อกัน หัวขี้ สัตว์หัวขี้ อะ ตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยวจะไปตรงนู้นเลย
ไปนู้นเหนือ
นี่เหรอ
ได้เหรอ ที่เรามาอ่ะเมื่อกี้เราผ่านอย่างนี้ป่ะ
ได
อ๋อเราเลี้ยวมั้นกลมๆนู้นเราไม่ได้เลี้ยวทางนี้เหรอ เอางงหมดแล้วเนี่ย แล้วไหนอะไอ้นั่นน่ะ อุ้ย
ตอนนี้มีปะ ตอนนี้น่าจะไม่มีนะคะ ตัวนี้นะคะชื่อส
ชื่ออะไร
ไปโนโดลัส
ตอรัส
ตัวนี้ ตอนนี้อ้าปากได้นะ มีลำโพง ขยับไหมเนี่ย อันนี้หนูสร้างเองหมดเลยนะคะ
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขยับได้ มือมันขยับอย่างเดียวอ่ะ มันต้องมีดิเพราะมันมีลำโพงอ่ะ เอ๊ะมาแล้วมาแล้ว อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตกใจ
ตกใจเว้ยตกใจ อุ้ย ตกใจ
ตัวนี้นะคะชื่อ
อุ้ย
ตัวนี้นะคะชื่อ
ตกใจ อะไร
เซ็กชวนโนซอรัส
ซอรัสโอเค
ตัวนี้ ขยับไหมอ่ะ
ไม่ขยับลูก
มันไม่ขยับนะคะ
ไม่ขยับ
ตอนนี้ชื่อ สยามโมไทรัสนินัส
อ่ะ
อีสาน
โอ้
อีสานแอนชินนะ
โอ้โห
ทั้งเปลืองเลย ไหนลองจะเอาตัวนี้ ไม่ตื่นตัวนี้มัน ตัวอะไร
โอ้
เล็บมันนะ ตัวนี้พบที่ไทยอ่ะ นี่ตัวนี้ต้องขยับเพราะมีลำโพง
เดี๋ยวมันตกใจนะ เออ ไหนอะ
มันมีลำโพง
เออเฮ้ย
โอ้ยตกใจจริงด้วย
ผ่านหมดเปล่า
ตอนนี้ชื่อไดโนเสาร์ ตอนนี้มันไม่ขยับเพราะว่า ไม่มีลำโพง
นี่พอ
ตอนนี้นะคะชื่อคอริส โทซัส
ซอรัส
ซอรัส
ไปต่อ
ไปต่อไปต่อ
เฮ้ย
มีลูกมันด้วยทุกคน
งู โดนงูเหยียบ เหยียบงู
เอ๊ะ งู
งู ไป
เฮ้ยแม่ไปถึงไหนวะ
นี่มีนี่ด้วยเขาวงกต
ไม่รอแม่เลยอะ
เดี๋ยวเราอยู่ของเขาวงกตก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็
โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็ขอ bye bye ก่อนนะคะ เราจะเข้าไปในเขาวงกตกันนะ
เนี่ยมาดูเขาวงกต แต่เราต้องรอแม่ก่อน นี่เขาวงกตเป็นอย่างนี้ นี่เขาวงกต อ่ะเดี๋ยวเรารอแม่ก่อน
โอเคนะคะรอก่อนนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกด
เดี๋ยวเลย
subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย